นี่ตำบลอะไรนะ
ครับอยู่ตำบลตำบลหนองคอนไทย
อ๋อตรงนี้หนองคอนชัยครับ ตรงนี้เป็น คอนชัยเนาะ
ครับหนองคอนไทย
อะไรนะภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับผมก็นึกว่าฝนจะตกวันนี้ก็โชคดีหน่อยครับยังไม่ตกฮะเดี๋ยวปล่อยมันตกกลางคืนเนาะ
ครับ ครับ
โอเคส่วนนั้นตอนนี้นะครับเสียดายนะครับไม่ได้ test run เพราะว่ารถรถยังไม่มาเนาะ
รถโม่ยังไม่มาแล้วก็ระบบไฟยังไม่เข้า
แล้วก็ไฟยังไม่เข้า นะครับแต่เดี๋ยวเบื้องต้นผมก็ได้แนะนำเฮียไปละนะ
ครับ
แนะนำเบื้องต้นไปละถ้าเกิดยังพอ run ได้ก็ run ก่อนผมเลยนะครับแต่ถ้า run ไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมมีส่งขอนแก่นอยู่แล้วเดี๋ยวผมแวะเข้ามาหานะครับผมแค่ว่าบางครั้งเฮียอาจจะรออันออเดอร์ลูกค้าไม่ไหวนะฮะ
ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวจะไฟมาก่อนเดี๋ยวจะลองดู
ครับ แล้วไฟมาก่อนก็จะลองดูนะฮะโอเคครับมาที่ภูเขียวนะครับไหนๆก็เจอเฮียภัทรแล้วนะผมถามเรื่องธุรกิจหน่อย
ครับ ครับ ครับ
เฮียทำธุรกิจพวก ตรงไหนมาก่อนทำธุรกิจอะไรมาก่อนอยู่ที่บ้านเรา
เอ่อ แรกๆก็ขายพวกอ่าสินค้าเกษตรแล้วก็ขยับมาเป็นรับซื้ออ้อย
สินค้าเกษตร สินค้าเกษตรนี่คือปุ๋ย
ปุ๋ยยา
ยาใช่ไหมฮะ
ครับแล้วมันใช้เป็นเป็นฤดูกาล
เนี่ยครับ
อันนี้มันขายแบบเป็นห่วงเป็นห่วงแป๊บเดียวผมก็เลย
อ๋อมันเหมือนกับว่ามันมีการการซื้อหรือว่ากำลังซื้อเนี่ยเป็นช่วงๆเนาะการการทำเกษตรอ่าอ่า
ใช่ครับมันไม่ได้ขายตลอดเวลา ครับผมก็เลย
จากนั้น
เอ่อหันมารับซื้อ
รับซื้อสินค้าเกษตร
รับซื้อพวกใช่รับซื้ออ้อย
อ๋อแต่วันนี้อย่างที่เฮียบอกว่าอ้อย
แล้วก็
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะย่านนี้แล้วก็ข้าว
ใช่ครับอยู่
สิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวสิบ
<laughs> อยู่หน้าโรงงานเลย
อยู่หน้าโรงงาน
เอ่อโรงงานน้ำตาลอยู่ใกล้ๆบ้านประมาณสักแปดกิโลได้ครับมันมาแค่
มาเป็นช่วงเหมือนกัน
อ่าจากพฤศจิกาถึงกุมภามันก็สามเดือน
อ่าครับพฤศจิถึงกุมภาอ่าช่วงหน้าหนาว
แล้วหลังจากนั้นก็เออ ทำอะไรต่อดีเพราะว่าเครื่องจักรเราก็มีพวกรถอะไรเราก็มี
อ่า ครับ ครับ
พอขายหินทรายแล้วก็สนใจเนี่ยดูใน อ่ายูทูบ
อ๋อ เริ่ม cover เรื่อยๆมีทั้งเกษ
<laughs>
ตรมินิมาร์ทนะฮะแล้วก็รับซื้อสินค้าเกษตร
ครับ รับซื้ออ้อยครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มขายหินทราย
หินทรายแล้วก็วัสดุก่อสร้าง
วัสดุก่อสร้างครับ
แล้วก็ฟู้ดไอเดีย
ตอนนี้ก็มา
ครับ
มาเจอเราที่ไหนฮะ
อยู่ YouTube เจอใน YouTube เลยผมก็ search
ทำโจทย์โจทย์ของมันคือทำไมถึงต้องการขายคอนกรีตดีกว่าโจทย์มันต้องมีโจทย์อะไรสักอย่างของผู้ประกอบการอย่างเฮียภัทร
อ๋อ ปูนทรายเสร็จปุ๊บลูกค้าก็ถามว่า เอ้าทำไมไม่ขายคอนกรีตก็ค่อนข้างเยอะผมก็เลยมา search หา อ่าแผ่นถูกๆก็เลย
แผนถูก
<laughs> ราคาไปได้ครับแต่ว่าทำกำไรได้
ๆครับ
ผมก็มาดูคลิปของคุณนิรันดร์
อ่า
หลายๆคลิปผมก็โอเค
น่าจะพอได้
ครับก็พอได้อยู่เพราะว่าเห็น หลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัด
ครับ ครับ
ก็ลงตัวนี้ผมก็อ่ะเดี๋ยวลองดูเผื่อเผื่อไปต่อได้ผมก็จะขยายเป็นพวก
ใช่
อ่าเป็นยุ้งช่างเป็นไซโลต่อไป
อ่าเป็นระบบ อัปเกรดอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆว่างั้นอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเพราะตอนนี้มันหนักที่รถ
ครับอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆแต่ก็ ครับใช่รถโอ้โหสองคันขนาดแบบว่าไม่ได้ซื้อรถใหม่นี่ก็ยังใช้ใช้เงินเยอะเหมือนกัน
สมัยก่อนนี่หนักที่แผ่นนะเดี๋ยวนี้สมัยหนักที่รถละแผ่นนี่ถูกมาก
ครับ ก็เลยอ่ะรอเผื่อ อ่ามีลูกค้าเยอะเราก็ค่อยขยับไป
อืมได้ยังไงก็ได้แน่นอนครับผมมองว่าลูกค้าผมเอาแบบเล่าให้ฟังนะฮะเท่าที่คุยกันมาเนี่ยคือวันหนึ่งเนี่ยกระแสเงินสดของงานขายคอนกรีตเนี่ย
ครับ อืม
คอนกรีตผสมเสร็จเนี่ยหมื่นสองหมื่นกระแสเงินสดที่หมุนอยู่นะ เพราะฉะนั้น มันก็ผมว่ามันมันเป็นรายได้ที่ดีกว่าการขายท่อขายเสาขายอะไรพวกนั้น
ครับครับเลยตัดสินใจทำ
ได้ครับถ้ายังไงก็ถ้าวันหน้าต้องการอัปเกรดยังไงก็อย่าลืม TMC ละกันนะครับฝากเฮียภัทรด้วย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
<laughs> แล้วก็อีกหน่อยอาจจะเป็นคาเฟ่นะครับแบบนี้
<laughs> ต้องดูกันไปก่อน
เอาธุรกิจไปก่อน
<laughs> ครับผม
<laughs> แล้วผมก็ไปเจอลูกค้าไม่เข้าร้านราชการนะ
อืม
เข้ารับเหมาบ้านเป็นหลังๆ
อืม ครับ
<laughs> เดี๋ยวเฮียเฮียภัทรต้องดิวแน่นอน
มันได้ไว ได้ไวได้เยอะ
ใช่ใช่เพราะเพราะว่า
ครับเร็วดีเงินเร็วดี
เอาเป็นลักษณะของว่าเฮียภัทรเนี่ยเป็นคนออกทั้งหมดเลยเพราะว่าตัวเองมีหินมีทรายมีวัสดุอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ไปพ่วงกับผู้รับเหมาครับผู้รับเหมาก็ไปรับ ไปรับบ้านมาหลังนึงเฮียภัทรก็ เป็น back ให้เขาหมดเลย
อ๋อเราเป็นครับเราเป็นวัสดุ
นั่นแหละครับอ่ะ อันนี้อันนี้แนะนำเฮียภัทรด้วยแล้วก็แนะนำคนสร้างชาติทั่วประเทศด้วยนะครับสามารถทำได้ครับมันแตกรายได้ถ้าเมื่อเมื่อท่านครบวงจรแล้วก็มี
ครับผม ครับ
mix concrete ได้อย่างนี้นะครับผมเนาะ
ครับผมครับครับ
หวังว่าเติบโตครับแล้วก็มีอะไรก็เรียกเรานะครับเรายินดีรับใช้คนสร้างชาติทั่วประเทศครับวันนี้ขอบคุณมากครับเฮียภัทรครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
<chuckles>